อยู่ในเกม Black Desert กับเอลสาวนะครับ อันนี้จะเลือกเล่นดาบหรือธนูก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นธนูแบบง่ายๆกันนะครับ จริงๆว่าจะทำให้ตั้งแต่ก่อนที่เซิร์ฟ hardcore จะเข้าแล้วแหละ แต่พอดีไม่มีเวลานะครับ วันนี้ก็เลยมาทำ เป็นคลิปกันลืมของตัวเองนั่นแหละนะครับ <laughs> เผื่อเซิร์ฟเวอร์ hardcore เข้ามาอีกครั้งแล้วอาชีพ Ranger เข้ามาอีก จะได้เล่นถูกนะครับ เล่นง่ายๆทุกคอมโบนะครับ น่าจะมี 2 สกิลนี้นั่นก็คือ SC แล้วก็ WC นะครับ ในส่วนของ WC เนี่ยก็จะเป็นลดพลังป้องกัน 30 หน่วยเป็นเวลา 10 วิ อันนี้ เมื่อก่อนน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น 20 หน่วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเพิ่มความเร็วโจมตี 10% ตรงนี้ ย้อนกลับไปนิดนึง <laughs> เมื่อก่อนจำได้ว่าลด 20 แล้วในส่วนของสกิล Shift Q เนี่ยจะเป็น ลดพลังป้องกันระยะไกลของฝ่ายตรงข้าม 15 นะครับ เพราะว่า Ranger เนี่ยไม่มีในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกับอาชีพทั่วไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นลด ความเสียลดเกราะป้องกันระยะไกลแทนแต่อันนี้เขาปรับมาให้เป็นทั้ง2สกิลนะครับ เป็นลดพลังป้องกัน 30 หน่วยทั้ง 2 อันและมันซ้อนทับกันไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นตัด Shift Q ออกก็ได้ก็แล้วแต่คนนะครับสำคัญจะมีแค่ 2 สกิลนี้ที่เหลือเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับ ในส่วนของไอ้2สกิลเนี่ยผมก็ยัดไอ้ที่สำคัญมาให้แล้วนะครับ ก็มีพลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามลดลง 20 นะครับ เปิดด้วยไอ้ความเร็วกับพลังโจมตีนั่นแหละถูกแล้วนะครับ แล้วก็มีอัตรา critical ให้ด้วย นะครับ อันนี้จะเป็นความเสียหายเลือดไหลหรือความแม่นยำฝ่ายตรงข้ามลดอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ผมใช้2สกิลนี้ผมจะไปต่อที่ Shift Q นะครับ ก็เพิ่มความแม่นยำให้ตัวเองไป แล้วต่อด้วย Q นะครับ ในสกิล Q เนี่ยก็จะมีการลดอัตราการหลบหลีกของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ อันนี้ผมใส่เป็นความเสียหายด้านหลังแล้วก็ critical นะครับ ต่อมาจะเป็น Shift คลิกซ้ายนะครับ อันนี้เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองถึกขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ให้ฝ่ายตรงข้ามตีเราเบาลงนะครับ เพื่อจะไปต่อสกิล E นะครับ ที่จะเป็นการยืน ยิงธนูนิ่งๆนะครับ เป็นนั่งยิงธนูนิ่งๆเลย อันนี้ก็จะฟื้นเลือดแล้วก็ ปั๊มMP ให้ตัวเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดด้วยไอตัว Shift คลิกซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขึ้นแบบนี้ลงแล้วก็วนสกิลต่อๆไป โอเคเราไปดูสนามจริงกันดีกว่า ออกจากสนามดวลแป๊บ โอเคโหลดเสร็จแล้วแล้วก็กินยาเรียบร้อยมีแค่บ้าคลั่งกับกล้าหาญเหมือนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วลืมกด buff อาชีพอันนี้กด buff อาชีพด้วยนะ Shift E ก็ได้นะครับอาชีพเดิมมันจะมี key slot เขาเรียกว่าอะไรเขาตั้งไว้ให้อ่ะ <laughs> อันนี้ต้องเอาอาชีพใหม่ๆเขา บังคับให้ใส่คลิกสล็อตนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับใช้อะไรนะข้างคลิกขวาในการหลบก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง shift แล้วก็ ข้างนะครับใช้ข้างคลิกขวาไปก็ได้นะครับ ปั๊บ โดดหลบมา ไม่จำเป็นต้อง shift คลิกซ้ายนะในการจบ ในการตัด Q แล้วก็ E นะ โดดออกมาเลยก็ได้นะครับ <laughs> ปั๊บ ได้ความรู้สักที ปั๊บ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 ก็จะประมาณนี้นะครับงกเหมือนเดิมเก็บของก่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ปิดได้ see you.